ันนะคะว่าคลราเจนกระป๋องเีชมพูกระป๋องนี้เป็นยังไงนะ,ะวันนี้จะก็จะมารีวิวคะ่ะค่กระป๋องที่เราจะได้รับนะคะก็จะเป็นแบบนี้ก็จะมีชิงพลาสติกหุ้มนะคะก็แกะเลยมีฝาปิดอย่างนี้นะคะจะเจอกับฝา,ากระป๋องนมอ่ะป๋องนี้จะเป็นกระป๋องแบบฟูดเกรดนะคะนี่ก็เปิดขึ้นมานานี่มีช้อนนะคะจะมีพลอยตรงนี้ก็จะมีซิปล็อกด้วยนะคะแล้วก็แกะข้างบนออกมา เป็นคอลลาเจนแบบเพียวเลยดูเนื้อข้างในมันจะเป็นแบบเหมือนนมผงเลยนะคะก็คือแบบว่าบริสุทธิ์มากๆเลยเอ็มใส่สองช้อนเลยละกันเอาให้ดูให้เห็นถึงความเข้มข้นนี่<ๆ>ก็สําหรับตัวนี้นะคะจะไม่มีสีไม่มีกลิ่นแล้วก็ไม่มีน้ําตาลดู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 ดดอา้าวนี่เดี๋ยว<ๆ>เทียบกับน,น้ำเปล่าก่อนหมนี่ยังไม่ได้ผสมกับอันนี้ที่ใส่คอลลาเจนนะคะ มีภาพบรรยากาศของงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์อัมโดคอลลาเจนกันค่ะว่ากระป๋องเสียมพูนี้ใครเป็นพรีเซนเตอร์ของเรานะคะเป็นผู้ชายคนนี้ค่ะพี่โตศักดิ์สิทธิ์เวสุภาพรนี่บรรยากาศอบอุ่นมากเลยก็มาร้องเพลงนมีแจกไบเซนแล้วก็ภาพพี่โตนะคะพี่โตสุดหล่อถือกระป๋องนี้อยู่บนตึก KPN นั่นเองนะนี่ใหญ่มากด้วยหล่อด้วย นี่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 ก็มาดูเทียบกันมันคือน้ำเดียวกันเลยสำหรับใครที่สนใจนะคะก็สามารถอินบ็อกซ์เข้ามาได้ที่ f c e e o o o k แฟนเพจนี้ได้เลยนะคะหรือว่าผ่านไลน์ตัวแทนอัมบาโดทัทวประเทศได้เลยะคะ่ะเดี๋ยววันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ มาดูการทดสอบหาน้ําตาลนะครับในอะมะโุคอลลาเจนกันนะครับใส่ามะลุคอลลาเจนลงไปในแก้วก่อนนะครับคนให้เข้ากันนะครับจะเห็นของเราใส่นะครับแล้วก็ใช้สารละลายเบนเดดิกนะครับหยดลงไปน้ำไม่ต้องมีความร้อนนะครับเพราะว่าวน้ำตาลจะไหม้แล้วก็สีจะเข้มขึ้นนะครับสวัสดีค่ะวันนี้นะคะกี๋ก็มีอะรจะมาแนะนท,ทุกคน,นนะคะเป็นตัวคอลลาเจนของอามาโดนั่นเองค่ะ คาเซ้ของเรานะคะตอนนี้เปลี่ยนจากกระป๋องเก่าเป็นกระป๋องใหม่กระป๋องใหม่นะคะก็จะเป็นสีชมพูเทาหน้ากัะหลัำแบบนี้และความพิเศษที่ขาดไม่ได้นะคะคือรีเซนเตอร์สุดหล่อเราเนี่ยเองก็คือที่โต๊ะสัก์สิทธิ์วิธีการทานนะคะก็คือเราสามารถที่จะทานผสมกับน้ำปลาชากาแฟแล้วจะเป็นอาหารก็ได้นะคะที่สำคัญเลยนะคะสิ่งที่มีคลิกเรียนๆกันน้อยก็คือว่าถ้าเราจะทานคาราเจ้นเนี่ยให้มีประสิทธิภาพแล้วก็ดีที่สุดก็คือตอนที่หลอดของว่างนีะ สิ่งสำคัญเลยคือเราต้องเก่งภาษาให้คนจับแขดแด่ให้อยู่ในอุณหภูมิพอเหมาะหรือว่าจะเอาไว้ในข้อที่แบบอาการไม่ร้อนไม่เป็นไข้ได้ค่ะก็วันนี้นะคะสิ่งจะมาแนะนำทุกคนเป็นยังไงก็ฝากติดตามเพจของมรโด้วยแทย์แลนด์ในะคะขอบคุณค่ะมาดูการทดสอบหาน้ำตาลนะครับในอะมันดคอลลาเจนกันนะครับใส่มันดูคอลลาเจนลงไปในแก้วก่อนนะครับคนให้เข้ากันนะครับ จะเห็นของเราใสนะครับแล้วก็ใช้สารละลายเบนเดดิกนะครับหยดลงไปนไําไปต้ในใมีความร้อนนะครับเพราะว่าเนี่ยน้ําตาลจะไหม้แล้วก็สีจะเข้มขึ้นนะครับ ทีนี้มาดูอีกตัวนึงครับอ่าอันนี้คือตัวอามาโดกาเน่ฮะซึ่งมือดาราหลายท่านเนี่ยชอบมากแล้วก็ยังบอกกันตรงๆว่าเบอร์ของเราเนี่ยไปไปทานนะฮะโดยที่เราเป็นสปอนเซอร์ให้เพราะว่าดาราเขาติดใจนะครับก็เยอะแยะมากมายนะฮะอันนี้เป็นสูตรใหม่จากซัมซุงเกาหลีนะครับมีภาพเกาหลีไหมนี่อ่าอันนี้การันตีโดยซัมซุงเกาหลีนะครับนี่นะฮะที่กุโซประเทศเกาหลีนะครับ แล้วเป็นอะไรเนี่ยมีเงินประกันให้เลยนะครับเพราะว่าน,นี้เราทำมาจากวัตถุดิบที่ปลอดภัยนะครับโอเคฮะแต่ว่าอันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับเผื่อใครที่รอมานานแล้วนะฮะสูตรใหม่อันนี้ถามว่าดีกว่ายังไงพัสซิงครับตัวนี้เป็นฟู่และขาวและลดสิวด้วยนะครับก็มาคู่กับสามตัวนี้ไ้เลยทั้งถูสบู่ลดสิวทั้งทายชีมลดสิวแล้วก็ฟู่และขาวและลดสิวนะครับเอาบดเนี่ยรับรองว่าได้แน่นอนเดี๋ยวจะฟู่และดูให้ดูสดๆ,สดๆนะครับเพราะว่าน,นี้ปลอดภัย การันตีโดยซัมซุงเกาหลีนะครับกล่องใหม่เป็นนี้นะฮะเพิ่มพัดซิงเข้าไปแต่ผมก็ไปดันไปแกะตูดเนาะเลยลำบากนิดนึงอ่ี๋ยวให้ดูกล่องก่อนนี่รุ่นใหม่ออกแล้วนะครับเพิ่งวางขายมาสองสามวันนะ,ะตอนนี้ออกไปแล้วรวมหมื่นกล่กองนะฮะแค่แ5 0บาทนะครับฟูและขาวแล้วก็ลดสิวเดี๋ยวเปิดกินให้ดูน,นี่นะีน้ำแบบนี้นะครับปลอดภัยอร่อยด้วย นะอันนี้อุ่นหนุนได้แต่ว่ามันควรทักไปทางลายมนุก้าหรือเปล่าหรืออินบ็อกมาก็ได้นะเออก็จะเป็นว่อนี่นะฮะปุ๊บก็จะมีเม็ดสีฟ้า,าอยู่ข้างในนี่นะครับเราก็เอาออกมาซะแล้วก็นี่เลยฟูลดสิวแล้วก็ฟูและขาวด้วยนะครับสูตรใหม่ให้มันละลายอยู่แป๊บหนึ่งเนี่ยนะครับเราก็จะดูดได้เลยเดีย๋ยวผมจะดูดไม่ดูรับรองว่าไม่เป็นอะไร พราะว่ากินทุกวันอันนี้แบบไม่น,น,น่าผม,มนนะิดนึงเะถามว่าดูดูด้วยเดี๋ยวเขาหาว่า,าเราเออโกงนฮะของเรานะครับออประมาณ3วันเนี่ยผิวจะลื่นขึ้นแบบไม่ต้องทารีมนะบางคนบางคนผิวลื่นเหยื่อปกติเราทารีมผิวมันจะลื่นใช่ไหมแต่นี้นไม่ต้องทารีมกินอันนี้3วันน่ะผิวจะลื่นชุ่มน้ำนะครับการันตีโดยซัมซุงเกาหลีนะครับเม็ดหนึ่งเนี่ยส100ยนยมิลลิกร,รัมเลยนะครับถ้าเทียบกับกูต้าทั่วไปหรือว่าพวกวิตามินบำรุงผิวทั่วไปเนี่ย เขาจะใส่กันแค่250ม mm. ิลลิกรัมต่อเม็ดนะที่เราซื้อกินตามท้องตลาดเนี่ยพวกแคปซูลเนี่ยเม็ดหนึ่งแค่250ม mm. ิลลิกรัมแต่เนนี้เม็ดหนึ่งเ mm. นะะมามาี่ย4,100มิลลิกรัมนะครับก็ตกประมาณกี่เท่าวันนี้นึ่งยี่เท่าอี่สิบเท่านะครับอันนี้แก้วเดียวเหมือนอัดวิตามินเท่าไหร่20เท่านะครับแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะเดี๋ยวเรา,าฟูให้หมดเนี่ยสีสันสวยงามนะครับเป็นทั้งทับทิมทั้งซิงค์นะฮะแล้วก็มีวิตามิน เนี่ยตเต็มไปหมดเลยให้อ่านให้ดูไหมยี่สิบตัวเก่มากเอาไหมาไตเปปไทด์คอเลลาเจนก็มีหนะะึ่งพันมิลลิกรัมนะฮะเมลอนเอ็กแสกนะครับก็คือเป็นเอ็กแฉกนะเป็นตัวเขาเรียกนะเขาเมลอนน่ยนะครับแ,แ,นะแซลมอนคอเลลาเจนก็มีนะครับแคลเซียมคาร์บอเ,เนตแอกูตามีอเเน,มนอันนี้เป็นส่วนผสมของกูต้าแต่ว่าเป็นตัวต้กนกำเนิดน,นะฮะมีกีวีด้วยนะครับมีไอปอมการ์เน่นีน่คือตัวอะไรนะมันคือตัวอะไรนะ ทับทิมมาทับทิมทับทิมนะฮะแล้วก็มีอาเซราเชอรี่นะฮะมีไจซีนมีวิตามินซีเป็นอาซรแอสอสโคบิกแอซิดโอ้โหมีโคนไซคิวเทนด้วยมีไพลบาสด้วยนะฮะทำให้ผิวขาวนะครับมีซิงค์ลดสิวมีเอลฟ่าโอโ้อะไรวะเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะฮะอ่านไม่ออกแล้วโอโ้ชื่อทางวิทยาศาสตร์นะครับมีวิตามินเอ มีวิตาม,มินบีสองด้วยบำรุงสมองด้วยโอ้โหมีนะแค่เม็ดเดียวเนี่ยอัดแน่นด้วยคุณภาพนะครับอันนี้ก็รับตัวทนจำหน่ายนะแค่หนึ่งหนนเก้าร้อยเบาทค้ากับคอลลาเจนรที่โตได้นะครับถ้าเป็นรถควนนี่พอดีขายดีครับก็เลยต้อง3 6 0 0มเท่านั้นเพราะว่าของต้องการเอาไว้ให้คนที่ขายดีนะฮะถ้าเกิดเป็นอันนี้นนบนับนใหม่เนี่ยแล้วก็คอลลาเจนที่เพิ่งเป็นตัวใหม่เนี่ย1 9 9่9เพื่อรับตัวแทนใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเริ่มต้นวันนี้ก็ทันนี้เววลลาหมดแ เออดูนะฮะปลอดภัยนี่นะครับเดี๋ยวก็ดูให้ดูเลยนะอย่าลืมซื้อนะครับนี่อ่าอร่อยนะครับอันนี้8ปดห้าสิบบาทนะวันนี้เน้นย้ำแล้วกันว่าเดี๋ยวถ้าใครสต็อกวันนี้นะครับให้ตั๋วไปเที่ยว าการจะนับุรีฟรีปกติเนี่ยห้องพักห้องละห้าพันสองคนนะครับอามาโดจัดให้หมดเลยนะครับมีเจ็บมัดจําแค่พันเดียวเอาไว้เป็นเรื่องค่าเดินทางแล้วก็ค่าเสื้อนะครับอันนี้ฟรีนะกำไรสี่พันเนี่ย, 4, 000, ยถ้ากับสมัครหนึ 1, 9, 9, ่งเก้าพันเก้า้กาเก้าวันนี้เนี่ยสต๊อกของเนี่ยโอ้เหลือแทบจะเหลือหมื่นห้าเพราะว่าฟรีค่าที่พักห้าพันนะครับก็รีบดีสต๊อกมาแล้วกันนะฮะไม่ต้องห่วงนะครับคนที่ชอบตานะาอามาโดว,ว่า ตัวแทนเยอะเนี่ยผมบอกเลยว่าผมดูแลไปทีละคนนะทุกวันนี้ตัวไฮนามเโดทั้งระบบมีแค่300คนหคนเองครับนะอย่าไปเชื่อตามแบรนด์อื่นเขาใส่ร้ายเราเรามีแค่300คนเราดูแลทีละสิคนดูแลทีละร้อยคนนะครับให้รวยให้กํารให้ได้บ้านได้รถันไปอนนะครับก็รีบมาแล้วกันแล้วก็ถ้าเริ่มตอนนี้เนี่ยข้อดีก็คือตั้งหลักง่ายตั้งหลักทันนะครับแล้วเดี๋ยวประมาณกรกฎาคมเนี่ยมีข่าวดีนะครับใครที่อยาสกสะสมแรกของวใหญ่นะฮะกรกฎาคมเตรียม